สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเรื่องนะครับ ยางล้อรถนะครับที่มีขอบสีแดงสีเหลืองนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยว่า สีที่เขาแต้มมานี้มันคืออะไรนะครับมันเป็นตำหนิของยางหรือเปล่ายางเสียหรือเปล่าเขาทำตำหนิไว้หรือเปล่านะครับความจริงแล้ว มันไม่ใช่นะครับ ตอนแรกผมก็เข้าใจผิดเหมือนกันซึ่งผมก็ ไปทำการเปลี่ยนยางมาใหม่นะครับ แล้วผมมาสังเกตดูมันมีตำหนิสีแดงสีเหลืองนะครับก็เดี๋ยวมารับชมกันนะครับว่าเขาทำไว้ทำไมนะครับสีแดง ไว้ทำอะไรนะครับสีเหลืองมีไว้ทำอะไรนะครับ ผมก็นำข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดสีเหลืองก่อนนะครับจุดสีเหลืองนะครับที่เขาแต้มไว้บนแก้มยางนะครับคือบริเวณที่ยางมีน้ำหนักเบานะครับเมื่อเทียบกับบริเวณอื่นๆนะครับผม เพราะว่าทั้งนี้นะครับ เขาผลิตมานะครับ น้ำหนักตัวยางนะครับมันไม่เท่ากันนะครับ คือเขาจะแต้มจุดสีเหลืองตรงนี้ไว้นะครับคือส่วนที่เบาที่สุดนะครับของ วง ล้อยางของเรานะครับผม เวลาเติมลมนะครับเขาจะเอาจุดสีเหลืองนะครับมาไว้ตรง กับ หัวเติมลมนะครับ ไม่ว่าจะ สีเหลืองนะครับอยู่ตรงไหนก็ต้องเอาล้อรถยางล้อนะครับมาใส่ตรงจุดเติมลมนะครับ เพื่อช่วยให้น้ำหนักของยางนะครับสมดุลดีกว่าเดิมนะครับซึ่งจะช่วยในการถ่วงล้อทำให้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับไม่เปลืองตะกั่ว ถ่วงยางมากเกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าสีล้อเขาทำเหมือนกันหรือเปล่า นี่นะครับก็เป็นยางล้อด้านหน้านะครับเห็นไหมจะเห็นว่าสีเหลืองนะครับจะอยู่ตรงจุ๊บเติมลมนะครับผม นี่นะครับด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับสีเหลืองจะอยู่ตรงจุ๊บเติมลมนะครับเหมือนกันเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูส่วนสีแดงกันบ้างนะครับว่าเขาแต้มไว้ทำอะไรนะครับ สีแดงนะครับ เขาบอกไว้ว่าบริเวณที่หน้ายางมีค่าความโค้งนะครับตามแนวรัศมีมากกว่าบริเวณอื่นหรือพูดเข้าใจง่ายๆก็คือนะครับเป็นจุดที่นูนที่สุดนะครับของยางนะครับผม ตัวยางจุดตรงนี้จะคือเขาจะนูนกว่าจุดอื่นนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับจะเป็นยางที่ส่งให้กับโรงงานประกอบรถยนต์นะครับผม ซึ่งประโยชน์จากจุดแดงนี้นะครับเนื่องจากกระทะล้อนะครับที่ส่งมาเพื่อประกอบกับยางจะมีจุดที่แสดงค่าความโค้งที่ขอบกระทะล้อนะครับ เมื่อประกอบให้ จุดทั้งสองตรงกันนะครับ จะช่วยให้ยางเส้นนั้นมีความกลมนะครับ ตามแนวรัศมีดียิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจุดสีแดงนี่นะครับ จะ ตรงตามตำหนิกระทะล้อนะครับ เขาจะใส่ตรงกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในการติดตั้งยางเข้ากับตัวรถนะครับ จุดสีเหลืองและจุดสีแดงจะอยู่ด้านนอกนะครับ หรือว่าด้านในนะครับ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ สิ่งที่ควรคำนึงถึงก็คือทิศทางการหมุนของยางนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับตำหนิที่เขาแต้มมานะครับ ไม่ใช่ ยางเสียหรือว่าอะไรนะครับ ก็คือเป็นจุดที่เขา ตรวจมาแล้วนะครับ ว่ายางตัวนี้ได้มาตรฐานนะครับ ควรใส่ จุดไหนนะครับ ก็หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับ คลิปนี้ผมก็นำมาฝากนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ